สวัสดีครับพบกับผม House Gamer นะครับวันนี้เรามาดูกิจกรรมที่ผมลืมทำคลิปไป <laughs> ก็คือเติมคูปองต้นเดือนนะครับ นี่เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะได้ skin ใหม่นะครับ เพียงเติมคูปองแค่ 9 คูปองนะครับผมอันนี้เป็นรหัสรองของผมนะครับ ก็ผมได้ล็อกอินทำการล็อกอินครบ 7 วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าดันกดลืมรับ ซึ่งกิจกรรมน่าจะหมดเมื่อวานนะครับวันที่ 14 โชคดีที่ว่าเรากดรับไปแล้วนะครับผม แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมได้ skin หรือเปล่า นั่นแหละประเด็นนะครับ คาดว่าน่าจะไม่ได้นะ เราล็อกอิน 6 วันไว้นะครับผม แต่ว่าเมื่อคืนไม่ได้รับไงประเด็น จะร้องไห้ ซวยละ ยังไงต่อดีแล้วเรา <laughs> ส่วน skin ที่ได้นะครับผม โบะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ส่วน skin ที่ได้นะครับผม นั่นน่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราไปดูรหัสหลักผมแล้วกัน รหัสหลักผมรับแล้วนะครับ ไป
อ่ะ มาต่อนะครับผม อันนี้ผมสลับรหัสนะ เป็นรหัสรองอีกรหัสของเพื่อนนะครับ ก็รหัสนี้เราทำการล็อกอินครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รับรางวัลแล้วสำหรับกิจกรรมเติมปองต้นเดือนนะครับ ของเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นไบค์นะครับผม มันเป็น carry อะอยู่นี้มันปรับมันเป็น assassin แล้วใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่นะครับตัวขวาเป็น skin นะ อันนี้เกมผมยังไม่ได้อัพ patch พวกแอนิเมชันนะครับผมก็จะเป็นแบบภาพวอลเปเปอร์นะ ใช่ไหม ใช่หรือไม่ นี่อันนี้สิ เนี่ยกดสวมใส่นะครับผม skin เป็นของไบค์นะครับผม นี่เลย อ่านว่าอะไรอะ Wasteland นะครับผม Wasteland Explorer นะครับผมก็เป็นระดับ Limited นะครับผมเป็นแบบใส่ชุดแบบสวยๆ ว้าวๆ แบบดูหรูดูหราเป็นคุณชายอังกฤษเลยนะครับแล้วก็ดาบก็ปรับมานิดนึง เป็นดาบใหญ่สีเหลืองนะครับ ออกเป็นแนวไฮเทคนิดนึงนะครับผม ใครที่เติมก็เพียงแค่เติมแค่9คูปองนะครับผม ก็จัดได้เลยนะครับผมมาใหม่ทุกเดือนเลยนะครับผมยังไงก็ขออภัยนะที่ผมไม่ได้อัดคลิปตอนหน้ากิจกรรมนะพอดีเราก็ลืมเหมือนกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าเดือนหน้าจะเป็น skin ตัวอะไรก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมนี่ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย